สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้สาวภูไทกลับมาฮอดบ้านแล้วนะคะ
ครับ
มาฮอดบ้านเราก็มาหาเห็ดเลยค่ะ
ครับ มาจอบเบิงครับ ทางนี้ครับ
เมื่อนี้มาทางดงหลวงนะคะ มุกดาหาร
ครับ มาทางภูสูงพี่ล่ะครับ
มาทางภูสูง
เข้ามาเลิกครับ เติบหม้องเก่าพี่ล่ะเนาะ
อืม ขนาดมาแต่เช้าฮอดพี่ก็เกือบแจ้งแล้ว
ครับ นี่ใกล้สิแจ้งแล้ว ประมาณตีห้าครึ่งแล้วล่ะเนาะ เอ้า เห็นเห็ดแล้วพี่น้องนี่ เป็นเห็ดอันนี้ครับนี่ นี่เด้ เบิ่ง
เห็นไหม
อยู่ดอกหนึ่งเห็นบ่
นี่
อืม
ละโงกขาวตะกี้ก็
เป็นระโงกครับ ได้ข่าวว่าทางบ้านออกว่าซั่น แต่ว่า แต่จักออกน้อยออกหลาย มีแนวเจาะขา นี่แสดงว่าออกบ่หลายครับ
อาจจะเป็นมีหลายเนาะ
อืม
อืมอันนี้มีได้บ่
เอาแต่ดอกมันได้อยู่
บ่ได้
บ่ได้อีก
อืมเป็นแบบนี้อ่ะ
ได้สองดอก
<coughs> อาจจะเป็นมีหลายอีหลีล่ะ
อืม แต่ก็ไปลุ้นกันว่ามันสิได้
เราสิเห็นนี่บ่
บ่เนาะ อืม ไป ไปครับ พอแล้ว อืม
แบบนี้รู้เลยเนาะ
มีแนวเจาะ
อืมออกมีหลายแน่นอนเลย
อืม ถ้ามีแนวเจาะบริเวณขาเพิ่นเลย สิออกบ่หลายครับ คิดว่า โอ้ สอง สอง
งามขนาดของพวกนี้ บาดได้แบบนี้จากหมู่ใครเนี่ยเนาะ
อืม
หมู่ละสาวดอก
สองดอกเอาละ
<laughs>
สักก่อน
หายากเนาะ
อืม
อืมเป็นแต่ได้แกงอยู่ว่าเฮามัน
ได้แกงแล้วนี่ก็ดิ งามแต่ดอกนี่
อยู่ผู้เดียวใช่ไหม
อืม
ได้พี่ได้น้องอีก <laughs>
ยังดอกหนึ่งครับโพนเห็ดไข่ มาโนนที่สามแล้วพี่น้อง ตอนตอนนี้บืนภู
สูงขนาดเลยตัวนี้
หากเห็นอีกดอกหนึ่ง เห็นระโงกขาว
เป็นม่องละดอกนะคะ เพิ่นไม่ได้เป็นหลาย
มันออกระหว่างเข้าไปน้ำหนาวนั่นน่ะมะ
เอาแต่ละคือพ่อแกงนี่ก็ได้สะก่อนเอาตอนนี้
ก็บ่รู้ นี่ได้แกงอยู่ละ
เบิ่งตะแก่น ตะกร้า เช็คตะแก่นปริมาณ
เออมันน้อยดี
เบิ่งความสูง
สูงพี่น้องเอ้ย อืม
โมไม่ได้ขาเลย รุ่นนี้
ไม่ได้ถุงเท้ามัน
อื
อืม
ม
สวย เจอเห็ดระโงกเหลืองแล้วครับ
ไม่ได้ธรรมดา
เป็นไงเลย เอาดอกมันโลงอะครับพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแพ้แว่อยู่
ให้แวะเก็บ
แพ้แว่แคบ
<laughs> จักใหญ่บ่ใหญ่
มันไข่
เสียงดังโอ้ยไข่แห้งใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ
โอ้โหไข่ละกิโลเลยเนี่ย
กำหัวชุดหางพุ่นละ
เหม็นปลาคอ
<laughs> นี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่นะ
เอาอยู่พุ่นบ่
นี่ มาพูดไทยไม่เห็นดอกนี้
ไม่เห็นใบตองบัง
บ้า ส่งคือละมานแล้วล่ะบาด
เออ พ่อจะดอกใหญ่ๆ
พ่อจะดอกนี่
<laughs> อ๋อดอกนั้นแห้งนี่เลย
โอ้ย
ดอกเดียวเต็มหม้อพุ่นละ พี่น้องเอ้ยเอามันออกบ่หลายเนาะรอบนี้เนาะ
ไม่ใช่ แม่น
คิดว่า
ดินมันยังเปะอยู่มันยังมีความเย็นอยู่
ครับ
ดินท่านได้ร้อนยังไม่ทันได้พอแดดมันนี่หลาย เป็นมันเป็นเดือนแล้วบ่ตั้งแต่ฝนตกมัน
เออนั่นล่ะ เอาย่างต่อครับมาเห็นหมูใหญ่ๆงามๆ
ดังปาดปาดอยู่
โอ้ดอกนี่สามดอกนี่ครับ บ่แพ้แว่เด้อรอบนี้
ท่อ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  โอ้ละโงกเหลืองบ้านเฮา
สวยแล้ว อยู่ก็บ่ได้
เนาะ
อืม
โอ้คุณน่ะ
นี่ อยู่ฝั่งทางนั้นบ่ โอ้ หัวสองอยู่ใครอยู่
มันคือซับอยู่ใส่ดอกนี่เฮ้ย
จับแล้ว
หมาลึกแต่
อืมจับเพิ่ง เป็นจังไดดอกนะ คือใหญ่แท้ เบิ่งใต้ท้องดูใต้ท้องโอ้ปกติ
ย่างกระเทามาทูป่าหาก็ได้ให้แถวดอกเกิด
<laughs> ถ้าได้ดอกหนึ่งดีดอกหนึ่ง
ดอกน้อยนะบ่
เออ นี่อยู่นี่พวก ไงครับ โอ้อยู่นี่ งามแท้
เฮ้ย ปืนพูดมาอีกแล้ว
เบิ่นภูขึ้นมาครับพี่น้อง เจ้าอยู่สองเทื่อ
คุณนะ ได้หลายถ้าได้เฮ็ด
มาเบิ่งผลงานเฮาเลย นี่ แกงหนึ่งครับ โอ้สุดยอด ย่างไก่ยังหลายโนนพร้อม
อย่าอยากมาถอกจ้ะ
เออ
ไก่กับไก่เนาะ
แม่น โอ้ภูก็สูงทางนี้นะ อืม
ขี่รถมาเข้ามาในภูแล้วก็ยังได้ยางต่ออีกนะคะ
ครับ
ภูฝั่งนี้ก็มีข้างเทิงพุ่นก็มี ลงไปข้างล่างนี่ก็จะเป็นอีกมองนึง
ครับ
ข้างหลังบ้านผู้ไทยก็จะเป็นภูสูงอีกหน่อยนึงนะคะ
อืม หลายโนน
ยังไม่ทันได้ซ้ำมืออยู่
ไปชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ยได้เท่านี้ล่ะ
น่าจะเป็นเท่านี้ล่ะ
อืมเมื่อก่อน
ไป
เมื่อยแล้วอืม
เมื่อละเมื่อ
<laughs> มื้อยังมื้อหน้ายังพ้อกันใหม่
มื่นจังพอกันไหมว่าสาวผู้ไทยสิไปทางใดอีนะคะ
อืมสิไปจอบทางใด ทางงกนี่บ่คือ ได้อยู่แต่บ่คือนะ เอา ไป
ไป
เมื่อครับวันนี้สวัสดีครับ